เอาล่ะผมอยากจะเข้าเรื่องให้เร็วที่สุดนะครับก็แน่นอนคลิปนี้มี spoil เนาะแน่นอนอยู่แล้วมัน เป็นความรู้สึกหลังการเล่นจบนะครับดังนั้นถ้าใครยังไม่ได้เล่น ผมแนะนำให้คุณไปเล่นก่อนเนาะแต่เรื่อง patch นี้เขาทำมาดีอีกแล้วนะครับก็เสพเองสนุกกว่าแน่นอนแล้วค่อยกลับมาดูก็ได้นะครับมาแชร์ความรู้สึกกันหลังจากเล่นจบเนาะอ่ะเข้าเรื่องเลยดีกว่า Mister. Fantasy มา patch นี้เนี่ยจริงๆแล้วผมไม่มีความคาดหวังประมาณหนึ่งนะเพราะว่ามันจบหลังจาก 2.4 ใช่ไหมผมก็คิดว่า patch นี้มันก็น่าจะเป็นเหมือน Gathering Vibe นะครับก็คือ เรามาแบบ fix phrolova อะไรอย่างงี้ในการที่จะเอาเธอเข้าตี้เราในอย่างงี้แต่มันไม่ใช่อย่างนั้นเว้ยคือการ present ใน patch นี้ของเขาเนี่ยมันประหลาดกว่านั้นก็คือการที่ว่าเขาพยายามที่จะเฉลยปมแน่นอนแหละใน patch ที่แล้วใช่ไหมทำให้เราได้มาเหมือนกับเป็นเดินคู่กับ phrolova ในการแก้ไขปัญหาใน patch นี้นะครับ impression แรกที่เราเจอกับเธอเนี่ยมันเหมือนกับ มันให้ความรู้สึกแปลกๆ <laughs> คือมันเหมือนกับการที่ว่า phrolova เขาดูเหมือนรู้จักเรามานานแล้วอ่ะมันให้บรรยากาศอย่างนี้ตั้งแต่แรกเลยตอนที่เราเจอเธอนะครับมันจะแสดงให้เห็นถึงแนวคิดบางอย่างเกี่ยวกับตัวของ phrolova ด้วยอย่างหนึ่งก็คือการที่ว่าถ้าคุณสังเกตดีๆคุณเคยเล่นเนื้อเรื่องเสริมของเซฟติมอนมาก่อน คุณจะเข้าใจว่าตัวเธอมีแนวคิดอย่างหนึ่งที่ชัดเจนมากก็คือ เขาจะยื่นข้อเสนออะไรสักอย่างให้กับเรามันเหมือนกับการใช้งานกันและกันอ่ะประมาณนั้นเนาะอย่างเช่นการที่เหมือนกับว่าตัวตอนนี้ phrolova เขาบาดเจ็บสาหัสใช่ไหมเขาต้องการคนช่วยในการที่ออกไปจากที่นี่นะครับ แล้วก็มีปัญหาเรื่องของ gem อะไรอย่างนี้อีกเขาก็เลยยื่นหมูยื่นแมวกับเราว่าเดี๋ยวกูนำทางให้ปกป้องเราหน่อยได้ไหมอะไรอย่างนี้แต่ก็ไม่แผ่วนะเธอก็ออกแนวกวนประสาทนิดนึงก็คือแบบ มันจะมีรอยยิ้มประหลาดประหลาดอ่ะแบบตอนนี้เรายังไม่รู้ความหมายของมันนะครับ สิ่งที่ทำให้ผมชอบเกี่ยวกับตรงนี้ก็คือนี่น่าจะเป็นหนึ่งในประสบการณ์อย่างหนึ่งที่แบบตัวละครที่มันเหมือนเป็นศัตรูกับเราอะได้มาเป็น companion ในการดำเนินเรื่องผมไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันมีบ่อยแค่ไหนที่เหมือนกับว่า ตัวละครสองฝ่ายมันมาต้องทำงานร่วมกันเพื่อผลประโยชน์บางอย่างอะไรเงี้ย แล้วแบบ phrolova แม่งก็จิกกัดโรเวอร์เก่งชิบหายมันจะมีฉากแซะอะไรเงี้ยค่อนข้างเยอะก็อย่างเช่นฉากที่เธอแบบสู้กับ Transcend Discord อยู่อย่างเงี้ยแล้วแบบการจะโดน Transcend Discord ฟันตายนะครับก็มีตอนที่เธอ flashback ใช่ไหมกลับไปที่ The Lost Beyond ที่แบบเป็นหมู่บ้านของเธออะไรเงี้ยแล้วพอโรเวอร์ช่วยไปปุ๊บแทนที่ลุกขึ้นมาขอบคุณไม่ใช่นะครับแม่งลุกขึ้นมาแบบบอกว่าอ๋อโรเวอร์ที่เก่งในการต่อสู้ขนาดนี้ยังเพลี่ยงพล้ำให้เพื่อนต้องบาดเจ็บได้เหรอเนี่ยแหมเธอโดน Transcend Discord 2ตัวรุมกระทืบแล้วต้องมาพูดอีกช่วงหนึ่งก็คือตอนที่เข้าไปในพื้นที่ใหม่อย่างเงี้ยอ่ะเธอโรเวอร์มันก็จะอยู่ดีมันก็จะเริ่มขึ้นมาว่า แฟกซิดัสต้องการอะไรใช่ไหมถาม phrolova นะครับเพราะว่าเขาก็เลยเห็นโอกาสไงไม่ใช่เห็นโอกาสในการแบบที่จะไม่พูดนะเห็นโอกาสที่จะจิกกัดโรเวอร์เพิ่มนะ <laughs> คืออารมณ์แบบอยู่ดีก็แบบตอนใกล้จะตายจะคิดอะไรเป็นอย่างสุดท้ายนะครับ แล้วก็มีโชว์ภูมิแบบอารมณ์เหมือนกับว่าแม้แต่โชคชะตาที่ไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้อย่างเงี้ยอ่ะก็สามารถที่จะเริ่มต้นใหม่ได้นะแล้วแม่ก็หันมายิ้มใส่แล้วก็บอกว่า อ๋อขอโทษทีนะลืมไปเลยพูดอย่างนี้กับคนที่ความจำเสื่อมมันอาจจะดูใจร้ายเกินไปแล้วก็ยิ้มใส่เอ๊ะเอ๊ะแบบ <laughs> ก็ตีนที่หายแบบแต่นี่แหละคือสิ่งที่ดีนะในความคิดของผมนะผมมองว่า คุณเคยสังเกตไหม phrolova เขาไม่เคยทำบุคลิกแบบนี้กับใครมาก่อนผมมองว่ามันเป็นพฤติกรรมที่เหมือนกับว่าถ้ามึงไม่ได้เกลียดกันมากจริงๆหรือสนิทกันมากจริงๆอ่ะเขาจะไม่ทำแบบนี้เว้ยอ่ะคุณเคยเห็นอ่ะผมเปรียบเทียบให้ดูง่ายๆก็ได้นะครับอย่างตอนเขาคุยกับสกาตอนเขาคุยกับคริสโตโฟโรอะไรเงี้ยคุณเคยเห็นเขาทำตัวแบบนี้ไหม อ่ะ มันจะเป็นเหมือนกับเขาก็พูดกับคนเหมือนคนทำงานร่วมกันอะไรเงี้ยมันไม่เชิงว่าสนิทกันขนาดนั้นแต่กับโรเวอร์เนี่ยมันโอ้โหมันแบบด่าหาอะไรก็ไม่รู้อะมันเลยทำให้ผมตังหงิดใจว่าเอ๊ะ มันต้องการจะอะไรเพราะว่าสิ่งที่พอว่ากำลังทำอยู่ตอนนี้มันดูโง่มากเลยนะในมุมมองของคนที่อยู่ในมุมมองคนที่อยู่ใน state ที่แย่กว่าเธออ่อนแอมากในตอนนี้เพราะว่าต้องรักษาหรือคงสภาพของ Lost Beyond เอาไว้นะใช่ไหมในเรื่องแล้วบวกกับการที่ว่าพลังของเธอก็ใช้ได้ไม่เต็มที่การไปยั่วโมโหคนที่ทำงานร่วมกับเธอแล้วเก่งกว่าเธอขนาดนั้นน่ะมันเป็นเรื่องที่แย่นะเว้ยเพราะบางที ยั่วโมโหไปยั่วโมโหมาไปจี้จุดเขาอย่างเงี้ยแม่งอาจจะเอาดาบแทงเพราะว่าตายเลยก็ได้นะครับไม่ได้ผมมองว่าอ่ะตรงนี้น่าสนใจแล้วมัน การทำของตัวละครมันขัดแย้งกับสถานการณ์ที่เขาอยู่อ่ะ มันก็เลยเป็นจุดที่น่าติดตามใช่ไหมล่ะอีกจุดที่ถูกนำเสนอขึ้นมาในเนื้อเรื่องแพทนี้แล้วมันเป็นจุดที่ผมคิดว่าน่าสนใจนะคือเรื่องของความเชื่อใจและการหักหลังนะครับคุณจะเห็นอะไรอย่างเงี้ยบ่อยในเนื้อเรื่องนี้กับโรเวอร์และ phrolova มากๆมันเหมือนกับแน่นอนแหละมันเป็นตัวละครที่อยู่คนละฝ่ายกันอ่ะมันก็จะ มี moment แบบนี้คือความไม่เชื่อใจกันโรเวอร์มันพยายามสงสัย phrolova ตลอดว่าเหตุการณ์ต่างๆที่พวกเขาเจอเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ phrolova วางแผนไว้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้อ่ะซึ่งมันก็ make sense ใช่ไหมล่ะตัวละครมาอยู่คนละฝ่ายเนาะ อีกส่วนหนึ่งที่เป็นการเผยเนื้อเรื่องสำคัญแล้วเป็นส่วนที่ผมก็นั่นแหละคือการที่มีตัวตนหนึ่งครับที่ชื่อว่า Grand Architect เนาะอ่ะมาคุยกับ phrolova ในร่างของคริสที่เป็นเด็กน้อยนะครับที่ตัวของ phrolova เนี่ยรักมากเนาะในหมู่บ้านเก่าของเธอนั่นแหละเอาจริงปะผม don't give a fuck กับไอ้เหี้ยนี่มากเลยคือ เขาจะเรียกตัวเองว่า us นะครับคือพวกเราอะไรเงี้ยอาจจะผมเก็บไปพูดในเนื้อเรื่องหลักหรือไม่คลิปเก่าแล้วกัน ตอนนี้หัวผมมีแต่พะโลนะครับและตอนนี้เนี่ยเรารู้แค่อย่างเดียวเลยคือโรเวอร์ไปเจอกับงานวิจัยบางอย่างที่ phrolova เนี่ยเป็นคนบันทึกนะครับเธอพยายามจะสร้างอะไรสักอย่างพยายามจะหาผลลัพธ์อะไรสักอย่างที่ตัวเธอนั้นต้องการอะไรแบบนี้รวมถึงในฝั่งของ phrolova เนี่ยเราก็ได้รู้เรื่องราวแล้วว่าจุดประสงค์ของเธอเนี่ยคือการที่จะ เอาคนเหล่านั้นในหมู่บ้านที่เธออยู่นั้นกลับมา โดยการใช้ผลของ gem นะครับเนี่ยตรงนี้มันดีนะมันเป็นการแสดง motif ที่ชัดเจนของตัวละครนะครับว่าพวกเขาต้องการอะไรพวกเขามีสิ่งยึดมั่นแบบไหนอะไรอย่างนี้แล้วก็มี factor ที่เหมือนกับว่ามาใช้ประโยชน์จากพวกเขาก็คือไอ้ Grand Architect ตรงนี้เนาะแล้วยังมี flashback เล็กน้อยด้วยนะครับที่เป็นฉากที่ตัวของ phrolova นั้นเหมือนจะได้เจอกับตัวตนที่คล้ายคลึงกับโรเวอร์นะครับ แล้วก็พูดคำพูดที่คล้ายๆกับสิ่งที่เธอนั้นพูดกับโรเวอร์ก่อนหน้านี้ก็คือการรักษาสัญญาให้ความสำคัญกับมันนะครับไม่ว่ายังไงก็จะกลับมาหาแน่นอนทำที่สัญญาไว้อะไรอย่างนี้เนาะทางนี้ก็จะเป็น cutscene เท่ๆเนาะในการที่เหมือนกับมีดนตรีมันๆอะไรอย่างนี้เดี๋ยวผมตัดไปใส่ในคลิปเนื้อเรื่องนะครับอีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากๆใน story ของ patch นี้ก็คือ comedy นะครับมุกตลกนิดหน่อยทำให้เนื้อเรื่องมันผ่อนคลายจากการตึงเครียดหลายๆอย่างเนาะเช่นแบบเวลามันลอดผ่านอุโมงค์น้ำกันก็จะมีการคุยอะไรเล่นๆกันเล็กน้อยนะครับและส่วนที่ผมชอบมากก็คือจุดที่เหมือนกับตัวของโรเวอร์เนี่ยเขากำลังคิดอยู่ว่า Harbinger ก็คือผู้นำพาของ Dark Tide เนี่ยมันจะเป็นใครกันนะ แล้วเขาก็หันไปถาม phrolova นะครับ phrolova ก็ตอบแบบตรงๆเลยนะครับว่าไม่รู้เหมือนกันแล้วก็ไม่สนด้วย เอ้าเฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอแบบตอบอย่างนั้นเลยเหรอแบบอะไรวะมันเป็นแบบมุกตลกแบบอยู่ไม่เราไม่ได้ตั้งตัวมันตลกแบบไม่ต้องฝืนอะไรเงี้ยผมชอบนะอะไรอย่างงี้แบบเราการเดินทางของตัวละครในกับเรากับเนื้อเรื่องเนี้ยมันมาไกลมากเราเห็น backstory ของเขาใช่ไหมเราเห็นใจเขาเรารู้สึกติดตามอะไรเงี้ยแล้วแม่งก็กวนตีนกูอีกรอบ <laughs> ดีเหมือนกันมันรู้สึกรักๆเกลียดๆนะครับเป็นความสัมพันธ์ที่ <laughs> ดูดี
忌々しい悪夢、いつまで安らかな眠りを妨げるの。泣き叫ぶわらべはもう立ち止まらない。そして手を伸ばし、深い露を摘み。
เราจะถูกดึงเข้ามาใน Lost Beyond นะครับพร้อมกับตัวของ phrolova เนาะ ส่งเนื้อเรื่องอื่นๆเนี่ยผมจะข้ามไปเลยนะเดี๋ยวจะเอาไปใส่ในคลิปเนื้อเรื่องอีกทีหนึ่งสรุปเนื้อเรื่องนะครับ ผมคลิปนี้ของพะโลอย่างเดียว เราจะเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งนะครับที่มันมีโน้ตอยู่เขียนไว้ได้ใจความประมาณว่าในช่วงที่ phrolova เนี่ยออกทัวร์นะครับก็คือไปเล่นดนตรีของเธอเธอได้เจอกับผู้ชมท่านหนึ่งนะครับที่เข้าใจในบทเพลงของเธอ เธอเล่าหลายๆอย่างให้กับ คนแปลกหน้าเนี่ยฟังนะครับเรื่องราวของเธออะไรหลายๆอย่างซึ่งเธอก็รู้สึกว่าเหมือนกับว่าคนที่ฟังเธอเนี่ยเข้าใจในสิ่งที่เธอพยายามจะสื่อด้วยเมื่อก็ได้พูดออกไปเนี่ยแล้วตัวของ phrolova เองเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายนะครับ phrolova เนี่ยก็เลยอยากจะรู้จักผู้หญิงคนนี้มากขึ้น ประสบการณ์อะไรกันที่ทำให้เธอเข้าใจได้ถึงความสิ้นหวังที่ตัว phrolova เนี่ยแสดงออกมาทางบทเพลงนะครับเธออยากที่จะรู้จักกับคนคนนี้มากขึ้น และสิ่งที่เธอคนนี้บอกไว้ด้วยว่าการเริ่มต้นใหม่ที่เธอหมายถึงเนี่ยมันคืออะไรนะครับ starting over และนั่นแหละคือมีเป็นจุดที่เขาเรียกว่าอะไรปูบทในเรื่องของเรานะครับ เพราะว่ามันมีเขียนไว้ต่อคือพริกชาวนะครับเธอก็ไม่มาเปโรเธอก็ไม่มาเมนดอนเธอก็ไม่มาสกอปเธอก็ไม่มาโดเรเรสนะครับแล้วก็เคนทาเธอก็ไม่มาเช่นกันนะครับมันเป็นจุดที่เหมือนกับว่าเชื่อมกับส่วนที่ phrolova flashback ไปอะ ไอคนที่เคยพูดว่า starting over นะครับแล้วก็จะทำตามสัญญาแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย มันก็คือคนที่อยู่ในจดหมายนี้นี่แหละ เป็นคนในหมู่บ้านไหม maybe ไม่รู้เหมือนกัน เขาไม่ได้เขียนบอกไว้นะครับ ณ ตอนนี้ของเนื้อเรื่องเนี่ยเรายังไม่รู้เนาะ มาถึงอีกโน้ตหนึ่งเนี่ยครับจะเกี่ยวกับการทดลองหลาย ๆ อย่างเป็นถึงเส้นทางนะครับที่ทำแล้วมันผิดพลาดหลาย ๆ อย่างที่เธอทำซึ่งรวมกันแล้วประมาณ100กว่าครั้งหรือไม่ก็อาจจะมากกว่านั้นนะครับ ซึ่งในบทความมีการกล่าวถึงทริสนะครับก็แน่นอนแหละว่าบทความนี้เนี่ยถูกเขียนขึ้นโดย phrolova เนาะเกี่ยวกับการทดลองของเธอแล้วก็เป้าหมายที่เธอคิดจะทำเนาะตัดข้ามไปเลยหลังจากที่ตัวของโรเวอร์เจอไวโอลินเนี่ยมันจะนำพาเราไปสู่ มุมมองของ phrolova แล้วกันในทุกๆที่ที่เธอเคยไปทำเรื่องเอาไว้นะครับผมจะข้ามสกาไพมัสและคริสโตโฟโรไปเลย คลิปนี้ของพะโลนะครับ ในส่วนสุดท้ายที่เราไปถึงเนี่ยก็คือเป็นเหมือนกับเวทีที่เธอจะ perform นะครับหรือคือแสดงดนตรีบางอย่างเนาะแล้วก็ชุดใหม่ที่สีดำขาวที่เธอเดินออกไปแสดงนะครับในการเล่นดนตรีของเธอ นี่คือ cutscene นะครับที่ตัวของโรเวอร์แล้วก็ phrolova นะครับได้เจอครั้งแรกก็คือไอ้ stranger ที่กล่าวถึงในโน้ตนั่นแหละก็คือโรเวอร์นะครับผมชอบ moment มันมากเลยนะแบบอยู่ดีๆ phrolova แม่งก็เดินขึ้นไปหาแบบโรเวอร์เพราะว่าโรเวอร์แม่งไม่ได้ตบมือไว้แบบ <laughs> อะไรวะคือแบบคนไม่พอใจใน performance ตัวเองก็คือเดินไปหาแล้วไปคุยกับเขาเลยว่าอย่างนั้นเถอะการสนทนาของสองตัวละครเนี่ยมันก็อย่างที่โน้ตได้เขียนไว้นะครับมันคือการที่ โรเวอร์นั้นเข้าใจนะครับในบทบาทความเศร้าของตัว phrolova เนาะ cutscene ที่เราเห็นกันก่อนหน้านี้นั่นแหละ phrolova ก็จะเล่าเหตุการณ์หลาย ๆ อย่างให้กับโรเวอร์ฟังนะครับถึงเรื่องของอุกกาบาตเนาะที่มันตกใส่เธอเป็นคนเดียวที่รอดชีวิตออกมานะครับ แล้วตัวของโรเวอร์เนี่ยมันก็จะอวดภูมิเลยนะครับว่าความเจ็บปวดเนี่ยมันอาจจะเป็นเมล็ดพันธุ์ของความหวังใหม่นะอะไรอย่างนี้นะครับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะผมให้คำว่า false hope เหรอใช้คำว่ามันเป็นเหมือนความหวังให้ความหวังที่ผิดๆแล้วกันอ่ะใช้คำนี้นะครับโรเวอร์ก็จะพูดต่อไปนะครับว่าถ้าโลกใบนี้ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้เนี่ยมันก็น่าจะถึงเวลาแล้วที่เราจะเลือกเส้นทางอื่นนะครับถึงมันจะเป็นเส้นทางที่เราเนี่ยไม่เคยรู้จักกับมันมาก่อนเลยก็ตามแต่นะครับเหมือนดังกับที่โรเวอร์เนี่ยเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะครับคุณจำคำนี้เอาไว้ให้ดีนะเดี๋ยวเราจะพูดถึงอีกทีหนึ่งและแน่นอนอยู่แล้วนะครับเด็กสาวที่เจอเรื่องแย่ๆกับตัวเธอมาโดยตลอดเป็นแค่นักดนตรีคนหนึ่งกลับไปหมู่บ้านอยู่ดีอุกกาบาตก็ตกใส่หัวซะอย่างนั้นนะครับแล้วเธอเป็นคนเดียวที่รอดออกมาด้วยคนหมู่บ้านตายหมด การที่เจอคนที่เข้าใจในบทเพลงของเธอ คนที่เหมือนกับว่าดูเป็นคนที่พึ่งพาได้อะไรแบบนี้มันก็แน่นอนทำให้เธอสนใจใช่ไหมอยากที่จะรู้จักกับตัวตนคนของคนคนนี้มากขึ้นอะไรอย่างนี้นะซึ่งนำพาเราไปสู่ keyword สำคัญของเรื่องนี้เลย ก็คือคำว่าเริ่มต้นใหม่นะครับ start over หลังจากจบบทสนทนาตรงนี้ทั้งหมดคุณจะรู้ได้ในทันทีนะครับว่าไอ้โน้ตตรงนั้นคำสัญญาทั้งหมดและตัวตนที่ถูกกล่าวถึงนะครับก็คือโรเวอร์นั่นแหละ โรเวอร์คือคนที่เคยเจอกับ phrolova มาก่อนในอดีตนะครับแล้วตัวเองไม่ได้ทำสัญญาที่ให้ไว้ถูกต้องมันน่าจะเป็นช่วงขั้นที่ตัวโรเวอร์เสียความทรงจำพอดีนะครับก็คือตอนที่เธอเริ่มใหม่เนาะ ซึ่งเรื่องราวมันจะ fuck up ไปได้แค่ไหนเดี๋ยวเรารู้กันตอนนี้แหละนะคำสัญญาที่ไม่ถูกเติมเต็ม เริ่มที่ทำให้เด็กสาวผู้มีความหวังนั้นคับแคลงใจนะครับเธอถูกใช้เป็นเครื่องมือเพื่อประโยชน์ของคนบางคนนั่นทำให้เธอเกิดความคิดแปลกๆขึ้นมาก็คือการที่ว่าเราจะต้องใช้กันและกันเพื่อผลประโยชน์บางอย่างยังคงยึดถือในความหวังปลอมๆนั้นนะครับถ้าเราพลาดก็แค่เริ่มต้นใหม่พลาดก็เริ่มต้นใหม่พลาดพลาด แล้วก็พลาดความสิ้นหวังได้กลืนกินเด็กสาวนะครับ เส้นทางที่เธอเลือกมันไม่สามารถที่ทำให้เธอไปถึงจุดหมายของเธอได้นะครับนั่นก็เป็นการเข้ามาถึงของตัวตนใหม่ที่เคลมตัวเองว่าพวกเขาสามารถที่จะทำให้ความปรารถนาของเธอเป็นจริงได้ความต้องการของเธอเป็นจริงได้นะครับหว่านล้อมด้วยคำพูดสวยหรูทุกอย่างนะครับพวกเราจะเดินไปกับคุณ เรามีทรัพยากรเรามีความรู้เรามีเทคโนโลยีทุกสิ่งเป็นของคุณได้เข้าร่วมกับเราอะไรอย่างนี้ความหวังใหม่ได้ถือกำเนิดนะครับเธอละทิ้งภาพลวงตาที่เคยให้ไว้คำสัญญาที่จะเริ่มต้นใหม่และไอ้เคี้ยคนที่สัญญาที่แม่งหายไปไหนก็ไม่รู้เลือกสิ่งที่อยู่ตรงหน้า take the different path เลือกทางเดินที่เราไม่เคยเลือกมาก่อนคำพูดที่เคยได้ยินจำได้ไหมและนั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับที่เธอนั้นเข้าร่วมกับแฟกซิลัส หลังจากนี้เนี่ยตัว dialogue มันจะเริ่มตึงเครียดแล้วนะครับเรารู้ทุกอย่างแล้วเนาะว่าตัวของ phrolova เนี่ยเคยเจอกับโรเวอร์มาก่อนนะครับแล้วโรเวอร์ก็ให้ความหวังเนาะกับเธอมาหรือแนวคิดต่างๆที่เธอใช้มาจนถึงทุกวันนี้ด้วยนะครับมันเลยทำให้ทุกอย่างเนี่ย make sense เลยเนาะว่าทำไม phrolova ถึงปฏิบัติกับโรเวอร์แบบนั้นออกไปทางกวนประสาทหรือไม่ก็พยายามที่จะจิกกัดโรเวอร์นะครับมันเหมือนกับการที่คุณเจอคนที่เคยให้ความหวังกับคุณเอาไว้อะแล้วแบบไอ้คนคนนั้นอะแม่งจำอะไรที่เคยพูดกับคุณไว้ไม่ได้เลยแง่แหละในช่วงเวลาที่ ทำมาทุกสิ่งที่ทำมานะครับหลายๆปีต่อหลายปียึดมั่นในสิ่งที่คนคนนั้นพูด แล้วมีแต่ความผิดพลาดแล้วมึงก็มาเจอคนที่พูดกับคุณแบบนั้นอะแล้วมันก็ยังจำอะไรไม่ได้อีกเพราะว่ามัน start over ไปแล้วใช่ไหม มันก็เป็นเรื่องปกติที่ตัวของ phrolova จะโมโหนะครับผมมองว่ามันไม่เชิงว่าเป็นความแค้นหรือความโกรธด้วยซ้ำ ผมมองว่ามันเป็นเรื่องของความน้อยใจอะมันเป็นเรื่องของการที่ว่ามันมีบทพูดหนึ่งของ phrolova ที่พูดกับโรเวอร์ว่าความสัมพันธ์ที่ไม่อาจแทนที่ได้นะครับความรู้สึกที่ทำให้เรานั้นเป็นมนุษย์ความบ้าคลั่งอะไรกันความโหดร้ายอะไรกันนะครับหรือจุดมุ่งหมายที่ไม่อาจเป็นไปได้อะไรที่ทำให้โรเวอร์เนี่ยสามารถที่จะ ลบมันออกไปทั้งหมดได้เพื่อเริ่มต้นใหม่อีกครั้งลบความทรงจำมันนะหมายถึงอะเห็นป่ะสังเกตป่ะในบทพูดเนี่ยตัวของ phrolova มันไม่เชิงตั้งคำถามว่ามันไม่เชิงว่าเขาอยากที่จะรู้อะว่าโรเวอร์ทำไปทำไมเพราะถามไปก็รู้แล้วว่าโรเวอร์มันก็ไม่รู้เพราะมันจำอะไรไม่ได้เขาถามแบบนี้เขาพูดแบบนี้เพราะว่าอะไรมันคืออาการน้อยใจอารมณ์เหมือนกับว่าทำไมถึงยอมทำแบบนี้ทั้งที่เขารู้อยู่แล้วว่าเขามีสัญญาที่ให้ไว้กับ phrolova ทำไมถึงยอมทิ้งทุกอย่างไปง่ายๆเพื่อเริ่มต้นใหม่อะไรกันที่เป็นสาเหตุอะไรเงี้ย มันคือมันมีทั้งความโกรธความแค้นอะไรหลายอย่างถ้าคุณฟังเสียงญี่ปุ่นคุณก็จะรู้เลยว่าเสียงพากย์อะมันบอกคุณได้เยอะเลยนะเว้ยอ่ะลองฟังดูก็ได้
辛抱強く十字路で待っていたとしても、その人はとっくにかつて交わした約束を忘れているかもしれない。私は身をもって経験している。だからもう待てない。私はすべての思い出を糸で紡ぎ、彼らの天国を織りなす。あんたはハマりすぎた。そんな言葉があなたの口から。
เห็นปะเนี่ยมันคือ development ที่ดีเว้ยมันคือการที่มึงไม่ต้องพูดว่าตัวละครกำลังโกรธอยู่อ่ะคุณใช้น้ำเสียงในการสื่อว่าเขากำลังรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยหลังจากนี้นี่ที่ว่าเป็นเหตุการณ์ที่โรเวอร์โดน dog walk เลยก็ได้นะครับ มันคือการที่ว่าสิ่งที่ phrolova พูดทั้งหมดเนี่ยมันแทบจะเป็นความจริงหมดเลย คือเธอดูเป็นคนที่ถูกอะโรเวอร์มันดูผิดเว้ยอะไรก็แล้วแต่ที่ phrolova พูดออกมาเนี่ยโรเวอร์มันเถียงไม่ออกเลยมันคือการต่อสู้กันของคนที่หัวรั้นแต่เขาเข้าใจในสิ่งที่เขากำลังจะทำกับคนหนึ่งที่มีความหวังดีแต่ไม่รู้เหี้ยอะไรสักอย่างเลยแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ด้วยเพราะเขาไม่มีความทรงจำหรือสิ่งที่ตัวเขาเองเนี่ยจะสามารถที่จะนำมาใช้ตรงนี้ได้ตรงนี้ผมชอบแนวทางการที่เขาวางไว้ให้กับบทของ phrolova แล้วก็โรเวอร์มากเลยอะ มันทำให้เราเห็นถึงจุดแตกหักว่าการตัดสินใจเริ่มต้นใหม่ของโรเวอร์มันนำพาสิ่งที่ดีมาให้ในหลายพื้นที่จริงๆอ่ะอาริอาซิต้านะครับถูกช่วยเอาไว้ได้เซปติมอนรอดจากการภัยพิบัติใช่ไหมแต่มันไม่ได้หมายความว่าทุกสิ่งจะไปได้อย่างราบรื่นนี่คือจุดแรกที่โรเวอร์ต้องแก้ไขใช่ไหม เขาแสดงให้เราเห็นถึงความเปราะบางของโรเวอร์โรเวอร์เป็นคนที่เหมือนกับเป็นตัวตนที่สำเร็จทุกอย่างอะไรอย่างนี้เป็นคนที่ perfect ทำอะไรก็ชนะทุกสิ่งอะไรเงี้ยนี่คือจุดแรกที่เขาแพ้ มันแสดงให้เห็นถึงว่าตัวเอกของเราเนี่ยไม่ได้ สมบูรณ์แบบเสมอไปแล้วก็ phrolova ใช่ไหมตัวตนของปัญหาที่ตัวของโรเวอร์เนี่ยทิ้งเอาไว้นะครับ ผมคาดหวังนะผมคาดหวังมากๆเลยว่าไม่เคยคาดหวังอะไรกับเนื้อเรื่องเกมกาชาขนาดนี้มาก่อน ในภาคหน้าเนี่ยเราคงมี arc ที่ได้เป็น redemption arc เนาะในการที่จะช่วย phrolova ได้สำเร็จจนได้อะไรเงี้ยอยากให้มีนะ ผมรู้สึกว่ามัน พอเขาปูบทมาแบบนี้เราก็อยากได้ happy ending ของ phrolova ไง ส่วนตัวผมเป็นคนที่ไม่ได้แฟนซี happy ending ขนาดนั้นนะครับ แต่ว่า ถ้า happy ending นั้น เขาเรียกว่าอะไรมีความขมขื่นมีอะไรก่อนที่จะไปถึงอะ่ะ ผมว่ามันเป็น happy ending ที่ดี คือ happy ending ที่ดี happy ending ที่ผมเกลียดเนี่ยมันคือ happy ending ที่แบบ ทุกคนจับมือกันชนะเฮ้เหมือนการ์ตูนโชเนนอะไรอย่างนี้นะผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็น happy ending ที่ทุกคนมีการเสียสละของตัวละครการตายของตัวละครในการที่ทำให้เราไปถึงจุดหมาย ผมชอบ ผมมองว่ามันทำให้ happy ending มันมีความหมายอะการเสียสละหรือการจากไปของตัวละครเนี่ยมันทำให้ตัวละครอีกตัวหนึ่งมันเติบโตอะไรเงี้ยผมค่อนข้างชอบไอเดียแบบนี้ของเขา ส่วนอื่นของเนื้อเรื่องผมจะไม่พูดถึงแล้วกันนะผมเอาเก็บไปพูดในเนื้อเรื่องคลิปสรุปแล้วกันเนาะวันนี้ผมก็มาแชร์ความคิดประมาณนี้แหละผมชอบแนวทางใหม่ๆของคุโระที่เขาพยายามจะนำเสนอเรามานะครับ อันนี้มาแชร์ให้ฟังเฉยๆมาเมาส์อยากพูดเฉยๆละจริงๆมันควรทำคลิปเนื้อเรื่องก่อนแต่ว่า มันไม่ไหวแล้วไงคุณมันอัดอั้นในหัวผมมีแต่พะโล้นะครับก็คลิปนี้เพื่อเธอคนเดียวเลยเอาไปเต็มๆแต่วันนี้ก็ไปละเจอกันนะ